ผู้บริหารโรงเรียนสยามกลการและก็ท่านผู้ปกครอง ที่เคารพทุกท่านนะคะ ดิฉันเป็นผู้จัดการโรงเรียนเด็กออทิสติกนะคะ การให้โอกาสนั้นถ้าเราให้โอกาส เด็กพิการเขาพิการทางสมองและพิการทางร่างกายด้วย แต่เราให้ความรักความเมตตาและก็ฟื้นฟูเขา โดยใช้ ส่วนหนึ่งดิฉันใช้ดนตรีนะคะที่บำบัดเขา วันนี้น้องพีจะมาแสดงให้ว่าอย่างน้อยที่สุด ถ้าเราให้โอกาสนะคะเด็กพิการไม่ไร้ค่า หากพัฒนาให้ถูกทางนะคะวันนี้น้องพีก็จะแสดงร่วมกับคุณยายนะคะในบทเพลงสายชนค่ะ มองดูแสง น้ำวน เมื่อมองสายชน จะไหล ริน เมื่อมองดูนก พลัดถิ่น บินลับไป ยามเหงา เราถอนใจ บินไป ไม่กลับมา เปล่าเปลี่ยวจริงหนอ หัวใจ อยากจะรักใคร เศร้าใจทุกครา หมดแรงกำลัง อ่อนล้า และหลงทาง เจ็บนั้น ยังเจ็บไม่จาง อ้างว้าง ดังสายชน หัวใจจะเจ็บ เก็บมาคิด อดีต ยังเงาล้ำล้น ไม่เคยลืมภาพเราสองคน ไม่เคยลืมยังหลอกลวงคน ไม่เคยลืม ว่าเคยรักแท้ สายชน แหล่งลินไหลวน เราผ่านพบเจอ เหตุการณ์ผ่านไป ยังถือพะวงทุกวัน อกเอ๋ยขมขื่นตื้นตัน จากกัน หรือฝันไป แม้ใจจะเจ็บ กลับมาคิด อดีต ยังหลอกลืมล้น ไม่เคยลืมภาพเราสองคน ไม่เคยลืมยังหลอกลวงตน ไม่เคยลืม ว่าเคยรักเธอ สายชน หลั่งรินไหลวน มาผ่านพบเจอ เหตุการณ์ผ่านไป ยังเพ้อ พะวงทุกวัน อกเอ๋ยขมขื่นตื้นตัน จากกัน หรือฝัน ไป ขอบพระคุณค่ะ ดิฉัน64แล้วนะคะ ก็ ร้องไม่ นั่นบ้างนะคะ
ก็ถือว่าได้รับเกียรติสูงสุดเลยนะคะ คุณยายอยู่ที่หมู่บ้านเติมเต็มใช่ไหมคะบ้านเติมเต็มนะคะ ก็
ดิฉันอยู่บ้านเติมเต็มนะคะ ที่ดูแลเด็กออทิสติกในจังหวัดขอนแก่นนะคะ
ก็ดีใจนะคะที่คุณยายมีลูกหลานอยู่ประมาณ30 กว่าคนนะคะ แล้วก็ส่งเลยไปเรียนกลองบ้างเรียนขับร้องบ้างเรียนเปียโนบ้างนะคะ ก็ถือว่าคุณยายใจดีมากเลย จากเด็กที่ ไม่เป็นอะไรเลยนะคะ ก็ถือเป็นตัวหลักเป็นตัวเงินตัวทองของโรงเรียนด้วยนะคะ มีแขกไปใครมาก็น้องพีนี่แหละโชว์ ก็ดีใจด้วยนะคะกับสิ่งที่ปรากฏให้เห็นในวันนี้ ถือว่าเป็นเวทีที่เราได้รับเกียรติสูงสุดจากคุณยาย ขอเสียงปรบมือให้คุณยายและน้องพีอีกทีค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ น้องพีลุกขึ้น
เอาละ